ขอหม่าล่าแบบว่าระดับ3นะคะ ขอ2ไม้เลย กรอบด้วยนี่ก็เครื่องดื่มค่ะ วันนี้ฟ้าเอาด้วง มาย่างนะคะ ที่ร้านหม่าล่านะคะ นี่ค่ะฉลามปันติดอยู่กับโลตัสลาดยาเดี๋ยวเราให้พี่เจ้าของร้านย่างให้เรานะคะ เรามาวางนะคะให้พี่เขาแล้วก็ให้พี่เขาทาซอสหม่าล่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
พี่บรรยายหน่อยได้ไหมว่ามันแบบน้ำจิ้มแบบซอสหม่าล่าเขาแบบ มันมีรสชาติยังไง
ของผมก็มีนี่ครับไอ้น้ำมันหอยครับแล้วก็ น้ำปรุงรส
อันนี้บอกสูตรได้เลย
ครับ น้ำมันหอยอย่างดีครับ
มีของพี่มีเผ็ดกี่ระดับคะ
ก็คือมีสามระดับครับเผ็ดน้อยเผ็ดมากเผ็ดกลางๆอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ จะเอาย่างแค่นี้พอแค่นี้ก่อนก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้มันมีเนื้อติดเยอะๆนะคะ ความมันข้างในมันยังอยู่เนื้อตัวเนื้อข้างในมันยังอยู่ แต่ถ้าใครอยากจะกรอบมากกว่านี้ก็ได้นะคะ เหมือนตรงเนี้ยตัวเนี้ยเริ่มกรอบมากแล้วเนี่ยโดนไฟเยอะนะคะ คือฟ้าว่าย่างอ่ะ คนที่ไม่กินน้ำมันไม่กินทอดอ่ะย่างจะอร่อยกว่านะคะ เพื่อสุขภาพด้วยเนาะแล้วก็ มันมีไขมันดีโปรตีนนะคะ โปรตีนสูงนะคะ แล้วก็พวกโอเมก้า3 9 6 9เนี่ยมีหมดเลยนะคะ นี่ โอ้ยอันนี้เริ่มได้ละ เอานี้ขึ้นก่อนเลยแล้วกัน สำหรับฟ้าชอบกินที่แบบว่าไม่กรอบมากนะ เพราะว่ามัน เนื้อมันยังเยอะอยู่ข้างในนะคะ มันจะไม่เหมือนทอดเนาะ เดี๋ยวฟ้าจะกินให้ดูด้วย ขอหม่าล่าแบบว่าระดับ3นะคะ เผ็ดมากนะ ได้แล้วนะคะด้วงดุกดุกย่างหม่าล่านะคะ เผ็ดระดับ3นะคะ เผ็ดระดับสุดเลยนะ แล้วก็ฟ้าก็จะมีเครื่องดื่มปั่นด้วยนะคะ นี่ แล้วก็มา ฟ้าจะกินให้ดูก่อน ขอสองไม้เลยนะคะ แบบว่า กรอบด้วย ด้วงหวานความเผ็ดซ่าของหม่าล่านะคะ อร่อยกรอบ หัวมันนะกรอบเป็นพิเศษเลย แล้วน้องก็ยังมีความมันอยู่ เนื้อข้างในที่มันเป็นมันนะคะ เป็นตัวด้วงอ่ะ อันเนี้ยมันจะนุ่มในกรอบนอก หนังมันจะกรอบเวลากินเข้าไปแล้วอ่ะ มันจะรู้สึกแบบว่าเราเคี้ยวไปกรอบๆใช่ไหมมันก็จะคอยนุ่ม กินกับเครื่องดื่มค่ะ ชื่นใจ มากๆเลย น้องกินเพลินมากเลยนะคะ ถ้าแบบว่าใครอยู่กาญจนบุรีนะคะ ก็สามารถมาถ้าอยากกินอ่ะ อยู่ลาดหญ้ากาญจนบุรีนะ มันเป็นกับแกล้มเพลินๆได้เลยนะคะ ว่าไม่ว่าเราจะดื่มเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถเอาไปกินกับแกล้มได้เลยนะคะ ให้ทางร้านเนี่ยแบบว่าเขาแบบย่างให้เราก็ได้นะ ฟ้าก็ฝากร้านของฟ้าด้วยนะคะ ฉันมีเขาหรือจะมาทางร้านก็ได้นะคะ ถามหาด้วงก็ได้นะคะเผื่ออนาคตเขามีเนาะ ทางลาดหญ้ากาญจนบุรีจ้าเนี่ยค่ะ ติดกับโลตัสเล็กกาญจนบุรี เอ้ยลาดหญ้าเลยค่ะ ด้วงหม่าล่านะคะ ฟ้าว่ามันอร่อยมาก ขอดูหน้าฟ้าหน่อย ขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย